สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับในค่ำคืนนี้นะครับผม ก็ มายามเบ็ดคือเก่าครับ หลังแรกครับปืบปลินครับ มุมอีปุย โอ้โห นี่ครับนี่ครับนี่หลังแรกครับผม ใส่เบ็ดสิบสองหลังครับ หลังแรกเข้ามาแล้ว อ่า เป็นปลาหยังครับเนี่ย ครับพี่น้อง ปลาหยังครับพี่น้อง ปลา ปลาหลุด หรือเปล่า โอ้ไอช่อนครับไอช่อน ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ครับ แต่ว่า ต้องใจเย็นๆครับพี่น้อง เพื่อมันหลุดครับ โอ้ย เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องเด้อเห็นไหม อยู่ครับอยู่ อยู่ครับอยู่ โอ้ย อยู่ครับแต่ว่าผมติดปลดจังไดครับนี่ โอ้ยหลุดซะเนาะ ขึ้นมาถึง ต้นไม้เลย โอ้ ครับพี่น้อง อุยชะ นี่แน่ ดอกแรกแหกมานครับ ปลาช่อน สวย เยี่ยหัวเก็บงานอีกแล้วครับ เหียหัวเก็บงานอีกแล้ว มันมาเนอะครับมันมัน สุดยอด ตัวแรกของเราครับ มือนี้ใส่สิบสองหลังนะครับผม บ่ใส่หลาย ถ้าบ่ใส่หลายก็ส่งมันแต่ว่า ที่ได้จากตัวอู้ฟ้าหก นี่นี่ เรียบร้อยครับ มีแต้มจัดไป